อุตรดิตถ์ที่ปราพรางพรเพียงพบ
ไตรภาคีศรีอุตรดิตถ์ เมืองอุตรดิตถ์เป็นเมืองผสมผสานสามวัฒนธรรม จากผู้คนสามกลุ่มใหญ่ ก่อนอาณาจักรสุโขทัย ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเรืองธิราชทรงเชื้อพระวงศ์สร้างเมืองลับแล และส่งพระโอรสเจ้าฟ้าห้ามกุมารมาครองเมืองลับแล ผู้คนอยู่ในอำเภอลับแล อำเภอเมือง อำเภอท่าปลา และอำเภอตรอน
มาเต๊อะหมู่เฮา จาวเจียงแสน มาสร้างบ้านแป๋งเมียง อยู่จุ้มอยู่เย็น ยะไฮ่ยะสวน ไหว้สาป้อปู่พญาแก้ว เป็นตี้เปิ้งตี้อิง สืบลูกสืบหลานอยู่เมียงลับแลง ขับไล่หมู่ขอมออกไปหื้อหมด
ไทยล้านช้าง เป็นกลุ่มคนไทยลาวสมัยอาณาจักรล้านช้าง ในสามอำเภอใหญ่ คือ อำเภอน้ำปาด อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคก และกระจายในอำเภออื่นๆ มีวีรบุรุษเชื้อสายไทยลาว คือพระยาปาด ผู้ครองเมืองน้ำปาด
หมู่เฮาอีสร้างบ้านสร้างเมียงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน บ่ให้ไผมาเฮ็ดหยังหมู่เฮาได้ หมู่เฮาอีได้อยู่สุขสบายดี สู่ผู้สู่คน
ไทยเมืองเก่า ผู้คนที่เกี่ยวเนื่องกับสุโขทัย เนื่องจากเมืองทุ่งยั้งเป็นเมืองหน้าด่านเหนือกรุงสุโขทัย ผู้คนกระจายอยู่ทั้งอำเภอพิชัย อำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอตรอน วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ คือท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก
ข้าจะคุ้มครองดูแลพวกเราชาวเมืองพิชัย ให้อยู่เย็นเป็นสุข จักสู้รบฆ่าฟันพวกหมอง ให้หมดสิ้นจากเมืองไทย
ผู้คนสามวัฒนธรรมหลัก เมื่อรวมกันดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นเมืองอุตรดิตถ์ เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เสนอการแสดงชุดไตรภาคีศรีอุตรดิตถ์ ด้วยชุดดนตรีการฟ้อนรำและสีสันของเสื้อผ้า การแต่งกายประจำถิ่นของชนสามกลุ่ม ที่มีความหลากหลาย และแตกต่างกันตามวัฒนธรรมดั้งเดิม
อุตรดิตแห่งชีวิตชื่นเรื่นรมสมชื่อ มีประเพณีระบือถือกันพร้อมสิ้นแผ่นดินที่เรา มีไม้สักใหญ่เหนือใครทั้งลาที่พาชื่นชม ในอุทยานพิรมสังคมพักผ่อนเพลินดี พระแท่นศิลาอาสน์ที่เคารพบูชามันพร้อมหลวงพ่อเพชรอันเลื่องลือนั้นเป็นเมืองเรามันนานปี ในดวงแดดด้วยเมืองลับแล เรานี่ก็มีสาวงามเป็นที่เพื่อลือระบือไปไกล อุดมพร้อมสิ้นแผ่นดินนี้เด่นร่มเย็นทั้งปี ลังสาดเมืองเรารักดีหวานเกินทุกที่แผ่นดินของไทย เป็นพัฒนาทุกทางรุดหน้าประชารวมใจ อุตรดิตถ์ดินแดนของไทยวิไลสมชื่อเมืองงาม พระเช่นฉลาดที่เคารพบูชามันพร้อมหลวงพ่อเพชรอันเลือกันคนเมืองเรามันนานปี ในดวงแดดด้วยเมืองเรานี้ก็มีสาวงามเป็นที่เรื่องลือระบือไปไกล อุดมร่มรื่นแผ่นดินนี้เด่นร่มเย็นทั้งปี ลางสาดเมืองเรารักดีว่าเกินทุกที่แผ่นดินของไทย พัฒนาทุกทางรุดหน้าประชารวมใจ อุตรดิตถ์ดินแดนของไทยวิไลสมชื่อเมืองงาม